หัวข้อที่ผมจะนำมาแบ่งปัน จะเกิดเริ่มขึ้นจาก เหตุการณ์ที่พระเยซูเคยสอนไว้ในพระคัมภีร์นะครับ ภาพนี้หลายคน อาจจะเห็นแล้วรู้เลยว่าเรื่องอะไรแต่บางคนอาจจะยังจำไม่ค่อยได้เดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆนะครับ เรื่องนี้เป็นชื่อเรื่องว่าชาวซามาเรียผู้ใจดี เรื่องราวก็คือมีชายชาวยิวพระเยซูเล่าให้ฟังมีคนมาถามพระเยซูก่อน พระองค์บอกว่าให้รักเพื่อนมนุษย์แต่เพื่อนมนุษย์เป็นใคร นะหมายถึงคนที่เป็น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 เพื่อนบ้านใกล้ๆไหม พระเยซูก็เลยเล่าให้ฟังทีนี้พื้นฐานเราต้องรู้ก่อนว่าชาวซามาเรียเนี่ยกับชาวยิวเนี่ยคืออะไร ชาวยิวนะครับก็คือชาวอิสราเอลที่แต่งงาน กับชาวยิวด้วยกัน แล้วก็เป็นเชื้อสายแท้พูดง่ายๆซามาเรียเนี่ยคือชาวยิวที่ไปแต่งงานคนต่างชาติ เชื้อสายเริ่มไม่แท้ พอเริ่มไม่แท้ก็เริ่มเกิดความ เหยียดฉันรังเกียจว่า ไอเนี่ยไม่ใช่ยิวแท้ไปอยู่ที่อื่น ทีนี้ชาวยิวชาวซามาเรียเนี่ยเขาก็ เมื่อถูกเหยียดเขาก็เกลียดกลับเขาก็เกลียดชาวยิวเหมือนกันต่างคนต่างเกลียดกันไปเกลียดกันมานะครับ ถ้าถามความเกลียดกันไปเกลียดกันมาของชาวยิวกับชาวซามาเรียเนี่ยเป็นยังไง ก็ให้เราดูเหตุการณ์ไทยกัมพูชา มันหมั่นไส้กันมันเกลียดกันมีโอกาสต้องด่านะครับ เขาไม่คบกันเขาไม่คุยกัน ทีนี้เหตุการณ์พระเยซูก็เลยเล่าให้ฟังว่า มีชายชาวยิวคนหนึ่งกำลังเดินทางไประหว่างทางถูกโจรปล้น ปล้นแบบหมดตัวเอาเสื้อผ้าไปหมดเลยปล่อยให้นอนโป๊แถมถูกทำร้ายบาดเจ็บ ปรากฏว่า ครั้งแรก สมณะชาวยิวผ่านมา อุ๊ย ฉันกำลังต้องไปทำธุระ จะมาเก็บศพ อย่าเลย ให้มันนอนอยู่ที่ก่อนฉันไปทำธุระสำคัญก่อนนะครับ มีนักกฎหมายเชื้อสายเลวีนี่เชื้อสายแบบโอ้โห ของชาวยิวแท้ผ่านมาก็คิดทำนองเดียวกันว่าเฮ้ยตามกฎหมายของโมเสสเนี่ยถ้าไปแตะต้องเลือดมันจะมีมลทินเดี๋ยวเข้าพระวิหารไม่ได้ผ่านไป กลายเป็นว่าชาวยิวด้วยกันเนี่ย มีเหตุผลในการที่จะทิ้งคนคนนี้ไว้ให้มันตายอยู่ตรงริมทางเปี่ยวเนี่ย แต่ปรากฏว่ามีชายชาวซามาเรียคนหนึ่งผ่านมา ชายชาวซามาเรียผู้ใจดีคนนี้ก็ ช่วยชาวยิวคนนี้ โดยไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนที่เป็นเหมือนกับเพื่อนบ้านที่เป็นศัตรูกับตัวเอง แล้วก็พาชาวยิวคนนี้ไปพักรักษาตัวแถมจ่ายเงินให้ด้วยให้เจ้าของไปพักที่โรงแรมสมัยก่อนไม่มีโรงพยาบาลเนาะเขาไปฝากไว้ที่โรงแรมแล้วก็จ่ายเงินให้ว่า ให้เจ้าของโรงแรมมาช่วยดูนะเขาก็มีธุระนะเดี๋ยวเขาไปทำธุระแต่ก็ช่วยในช่วงเวลาที่เขาจะช่วยได้ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่า เวลาที่เราจะช่วยคนมันก็ไม่มีข้ออ้างหรอกเนาะหรือว่าเวลาที่เราจะไม่ช่วยคนมันก็มีข้ออ้างอะเนาะ เรามีข้ออ้างในการที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว สิ่งที่พระเยซูสอนเสร็จพระเยซูได้ถามกลับไปที่ผู้ชายคนนั้นว่าใครคือเพื่อนมนุษย์หรือเพื่อนบ้านของท่านล่ะในเรื่องนี้ที่เล่าท่านคิดว่าใคร เขาก็บอกเขาเป็นชาวซามาเรียไงพระเยซูใช่แล้ว ชาติศัตรูท่านนี่แหละ ถ้าเขาเป็นคนดีอ่ะ ถ้าเขาจิตใจดีอ่ะนั่นแหละก็คือเพื่อนบ้านท่านไง เรื่องที่ผมนำเรื่องนี้มามาเล่าเพราะว่าอะไร เนื่องจากว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงเนี้ย เราจะเห็นความเข้มข้นมากของข่าวความขัดแย้งนะครับระหว่างประเทศเพื่อนบ้านของเรา สื่อมวลชนก็พยายามปั่นกระแสต่างๆประเด็นก็คือว่าการนำเสนอเรื่องราวต่างๆเนี่ยเริ่มไม่ได้อยู่ในข้อเท็จจริงอย่างเดียวละเริ่มมีการปลุกปั่นสร้างความเกลียดชังสร้างความสะใจต่างๆนะครับ เริ่มมีการยกพวกไปด่ากันไปด่ากันมา ถ้ามีอินฟูคนไหน ทำด่าเขมรทำอะไรไม่ดีอุ้ยกูจะต้องแบบไป เชียร์แต่ถ้าใครว่าเอ้ยอย่าไปด่าเขาเยอะโอ้ยต้องยกพวกไปด่า ว่าเป็นคนไทยหัวใจเขมรเหรออย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมจะกลับมาที่ความเป็นจริงอันหนึ่ง ผมเชื่อว่าถ้าเราตั้งสติเราจะรู้สึกได้อยู่แล้ว ก็คือความขัดแย้งหรือสงครามในครั้งนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรจริงเลย ถูกไหมครับ สงครามจริงๆอ่ะ มีอยู่จริง ถ้าเราดูอย่างอิสราเอลปาเลสไตน์อย่างเงี้ยเนี่ยสงครามจริงๆแต่สงครามที่บ้านเราเนี่ยมันเป็นละคร มาตีตีแป๊ะแป๊ะแป๊ะแล้วก็ถอยไปทีนี้ก็มาตีปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ถอยไปยึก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 ยัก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 อยู่อย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเราอยากดูของจริงอ่ะ มันคือข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้น ทูตใช่ไหมครับรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีใต้ บุกไปที่เกาไปบุกไปที่กัมพูชาเลยไปช่วยคนออกมาเลยวันเดียวกัมพูชาอุ้ยเจอทลายรังสแกมเมอร์จบ เป็นเป็นสิบปีมันไม่เคยเจอรังสแกมเมอร์มัน วันเดียวเจอเลยนะครับคุณมาเน็ตเจอรังสแกมเมอร์ช่วยคนทันที อันนี้คือความเป็นจริงนะครับว่ามีปัญหาแล้วมันต้องแก้แต่คนไทยถูกหลอกไปกี่คนละ ถูกหลอกมากี่ปี ก็ยังไม่มีการแก้ไขก็ยังมีคนโดนหลอกโดนหลอกโดนหลอกอยู่เรื่อยๆยังมี คอลเซ็นเตอร์โทรมาอยู่เรื่อยๆ นะครับ เหตุการณ์เราเราคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ขัดแย้งกันเกิดจาก ผู้นำสองคนสองครอบครัวทะเลาะกัน อ่ะแต่ว่าครอบครัวเขาลงไปแล้วเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ตอนนี้อเมริกาอังกฤษเนี่ยของจริง ชี้เป้าเลยว่าคนนี้ มหาเศรษฐีของประเทศนี้คนนี้ใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เกี่ยวข้องกับ ประเทศไทยเฉย อ้าวเดี๋ยวบอกเปลี่ยนคนแล้วไงนี่เป็นความขัดแย้งของสองครอบครัวคนใหม่มาก็เอ๊ะยังไงอ่าแล้วกลายเป็นอ่ะเริ่มมีข่าว ออกมาอีกว่าอุ๊ยคนคนนั้นน่ะที่เขาบอกว่า เป็นตัวอันตรายของอเมริกาเนี่ยที่เป็นอุ๊ยหัวหน้ากลุ่มสแกมเมอร์เลยเอ้า เช่าออฟฟิศอยู่ในตึกของ ผู้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองที่มีอำนาจสูงสุดตอนนี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลย เห็นว่าในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เหตุการณ์เนี้ย นะครับมันเป็นการเมืองมันไม่ใช่การสงครามจริง แล้วสิ่งที่เขาทำก็คือปลุกปั่นให้พวกเราเกลียดกันไปเกลียดกันมา ถ้าเราจำได้ก่อนหน้านี้มันก็เคยมีเหตุการณ์คล้ายๆกันนะครับ ก็คือช่วงสมัยชุมนุมกปปสนะถ้าใครจำได้ตอนนั้นเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์เอ่ยได้เลย อยู่ๆมันมีเหตุการณ์ปลุกปั่นเรื่องเขาพระวิหาร โอ้โหประท้วงเขาพระวิหารโอ้โหต้องเอาคืนมาอย่างนั้นอย่างนี้มีจ้างทนงทนายไปศาลโลกต่างๆนานา สรุปตอนนี้แพ้คดีแล้วก็เงียบทุกอย่างเหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีใครออกมาชุมนุมเรื่องนี้ไม่มีใครอะไรเลยอ่ะ ก็เหมือนการชุมนุมตอนนั้นก็ ชุมนุมทำไม กลายเป็นอ่ะเสียเขาพระวิหารไปเรียบร้อยก็ก็ลืมไปแล้วเอาเสียตอนไหนวะสรุปศาลโลกตัดสินยังไงนะจำไม่ได้แต่ตอนนั้นว่าเป็นประเด็นการเมือง เหมือนกันนะครับ เอ่ออันนี้เราเอ่ยได้นะเอ่ยชื่อได้ก็ ฮุนเซนเนี่ยตั้งแต่เขาอยู่เขมรมาเขาก็ใช้วิธีนี้กับเรามาตลอดอยู่แล้ว ถ้าใครจำได้สมัยเมื่อสักสามสิบปีที่แล้วใช่ไหมครับนั่นน่ะแรกๆเลยที่ที่เขาเล่นอะไรแบบเนี้ย เขาบอกว่าอยู่ๆเขาก็มีข่าวตอนนั้นคุณกบสุวนันท์อ่าเขมรเรียกชื่อภาษาเขมรเลยนะเนียงประกายพฤกษ์ อ่าเพราะชอบหนังดาวพระศุกร์สมัยนั้นกบสุวนันท์เล่นดาวพระศุกร์เนาะ ดังมากหูกัมพูชาชอบมากอยู่ดีๆก็มีการปล่อยข่าวบอกว่า คุณกบสุวนันท์ด่าคุณเขมรว่าตัวเขมรตัวเหม็น น่าเกลียดไม่ชอบ แค่นั้นน่ะเกิดการเผาสถานทูตไทยเกิดจลาจลขับไล่คนไทยต่างๆนานาขึ้นมา โดยไม่มีเหตุผลแล้วทุกอย่างก็ จบลงอย่างไม่มีใครรับผิดชอบว่าใครสปอยข่าวเท็จใครอะไรยังไง แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นกระบวนการที่ทางฮุนเซนเขาทำเรื่อยๆอยู่แล้ว เพื่อปลุกชาตินิยมเพื่อเขาจะได้อยู่ในอำนาจไปนานๆใช่ไหมครับพอปกครองประเทศห่วยเอาง่ายๆทำไงดีล่ะ อ่ะ ทำสงครามทำความขัดแย้งต่างประเทศเพื่อคนจะได้เบี่ยงเบนความคิดไปตรงนั้น อ่าแล้วเขาก็ทำพูดชาตินิยมต่างๆเพื่อว่าเขาจะได้รับการเลือกตั้งเพราะว่าผลงานไม่มี ก็เอาอย่างนี้ไว้ก่อน ทำอย่างนี้มาจนถึงปัจจุบันแหละครับจนถึงเหตุการณ์นี้ด้วยเพราะฉะนั้น ความขัดแย้งความเกลียดชังที่ถูกสร้างขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง อ่ะพูดได้เลยว่าไม่มีอะไรเป็นความจริง มันเป็นเรื่องของการเมืองหมดเลยนะครับแต่ เราหลายๆคนในสังคมเราเห็นแล้วเขาเริ่มเกลียดกันจริง เริ่มอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งตายโดยที่บางทีหรือว่าอยากจะทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ไม่คิดว่า เอาจริงๆคนที่ควรรับโทษจริงๆอ่ะมันมีอยู่แค่ไม่กี่คนเนาะ อ่าคุณเซนมาเน็ตอะไรเนี่ย จบละ คนชาวบ้านที่เดิมบางทีเขาก็มาขายของบ้านเราบางทีเขามาทำงานบ้านเราบางทีเราก็ไปเที่ยวบ้านเขา กลายเป็นทุกวันนี้ต้องมาเกลียดกันต้องมาทำร้ายกันใช่ไหมครับคนบริสุทธิ์อยู่ดีๆอยู่ในห้างเซเว่นโดนยิงระเบิดใส่ เป็นความจงใจที่จะทำให้เกิดสถานการณ์ทั้งหมดทั้งนี้จริงๆคน ที่ เป็นคนผิดเนี่ยแม่งมันมีอยู่ไม่กี่คนกลายเป็นว่าคนธรรมดาที่เป็นผู้บริสุทธิ์ที่ไม่ได้อยากจะเกลียดกันเลยก็ต้องมาเกลียดกันต้องมาขัดแย้งกันต้องมาต่างๆกันใช่ไหมครับดังนั้น ถ้าถามผมว่า เราต้องรักษาอธิปไตยเราต้องรักษาความมั่นคงแน่นอนไม่เถียงเลย เราต้องมีทหารในการปกป้องชายแดนปกป้องประเทศถูกต้องไม่เถียงเลย แต่การที่เราถูกปลูกปั่นให้เกียรติชนชาติใดชนชาติหนึ่งแบบเหมารวม นะครับ บางคนเนี่ยยกยกยกกรณีว่าเนี่ยตอนที่ตอนมันยิงระเบิดใส่คนของเราตายแต่นี้เราจะไปแกล้งเปิดเพลงดังๆให้มันฟัง ไม่ได้หรือไงคือถ้าไปเปิดใส่คนที่มันเป็นคนยิงอ่ะผมโอเคว่าเออ ไปทงโทษคนนั้นแต่นี่กลายเป็นเปิดใส่คนอื่นใครก็ไม่รู้เขาไม่ได้เกี่ยว ใช่ไหมครับ เช่นเดียวกัน เมื่อเรายิ่งเราเป็นคริสตชนเนี่ยเราไม่ได้โลกสวยนะครับ เราพูดตามความเป็นจริงเลยเรื่องของความมั่นคงเรื่องความระมัดระวังเรื่องการที่จะปิดด่านใดๆเนี่ยเพื่อการระมัดระวังสายลับเขมรอะไรนี่ผมก็เห็นด้วยโอเคมันเป็นกระบวนการ แต่ผมกำลังจะเตือนว่ามันมีกระบวนการอันหนึ่งซึ่งมันซ้อนอยู่ในกระบวนการตรงนี้ มันตอนนี้มันไม่ใช่แค่คุณเซนคนเดียวละ ที่อาศัยเหตุการณ์นี้มาหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง นักการเมืองไทยบางคนก็ดูเหมือนจะใช้เหตุการณ์นี้แสวงหา คะแนนนิยมหรือผลประโยชน์ให้ตัวเองเหมือนกัน การเป็นความขัดแย้งทะเลาะกันในชนชาติซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับอ่ะไปดูรูปต่อไป ถ้าเราดูในพระคัมภีร์เนี่ย ยิ่งกว่าชาวซามาเรียอีกกรณีหนึ่ง ชาวยิวเนี่ยนะครับอิสราเอลตอนนั้นเนี่ยตกเป็นเมืองขึ้นนี่คือตกเป็นเมืองขึ้นเลยนะของโรมัน แล้วปรากฏว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระเยซูคือในร้อยชาวโรมันคนหนึ่งอ่ะมาหาพระเยซูถ้าเราจำในพระคัมภีร์เล่าได้ ขอให้ช่วยรักษา ลูกน้องของเขา คนรับใช้ของเขาคนหนึ่งนะครับ พระเยซูก็บอกว่าได้เดี๋ยวจะไปที่บ้าน ในร้อยชาวโรมันคนนี้รู้ดีว่าตัวเองสถานภาพอ่ะนะครับเป็นยังไงกับชาวยิว ก็เขาก็เข้าใจว่าถ้าพระเยซูไปบ้านเขามันจะเกิดเรื่องอะไรยังไง เขาก็เลยพูดคำหนึ่งซึ่งทุกวันนี้มันยังอยู่ในมิซาเราอยู่เลยใช่ไหมครับว่า พระอาจารย์ท่านไม่ต้องไปหรอกขอเพียงท่านพูดแค่คำเดียว พระเยซูพูดว่า เราไม่เคยเจอความเชื่อระดับนี้ในชาวยิวเลยขอพูดแค่คำเดียวอ่ะ ไม่ต้องไปถึงบ้านก็ได้แล้วเราพอเราจะรับศีลใช่ไหม อ่าขอเพียงพระวาจาเดียวเอ่อและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์ใช่ไหมครับซึ่ง คำพูดที่แสดงความเชื่อของนายร้อยคนนี้มาเป็นบทมิซาเรา แต่เราอ่านเนี่ยเราอาจจะยังไม่ไม่รู้สึกเท่าไหร่แต่ถ้าเรารู้ว่านึกได้ว่าเฮ้ยเขาคือประเทศที่มาลุกรานยิวนะเรายึดเป็นเมืองขึ้นอยู่นะยิวก็เกลียดโรมันเหมือนกันอาจจะเกลียดยิ่งกว่าเกลียดซามาเรียอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนละถ้าพระเยซูมาอยู่สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยผมว่าก็คงต้องมีคนมองพระเยซูว่า หัวใจโรมันเหรอเป็นยิวหัวใจโรมันเหรอหรือเป็นพวกชังชาติเหรอเหมือนมามาแซะคนชาติเดียวกันแล้วไปชมชาติศัตรู แต่พระเยซูไม่ลังเลที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ และสิ่งที่พระเยซูทำก็คือ อวยพรเขาตรงนั้นแหละแล้วปรากฏว่าคนใช้เขาหายจริงๆ เขาก็ไม่ได้รับพรจากพระเจ้าเหมือนกัน พระเยซูเนี่ยก้าวข้าม เปลือกนอกดราม่าเรื่องราวทั้งหมดพระเยซูเห็นว่าเขาก็คือเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งที่มีความเชื่อ ในเมื่อยิ่งในเวลานั้นถ้าเขายิ่งเป็นชนชาติที่เอาตอนนั้นเหนือกว่าชาวยิว แต่กล้าที่จะก้มลงมาขอร้อง คนยิวคนหนึ่งอ่ะให้ช่วยเหลือ นั่นแสดงว่าเขาต้องถ่อมตัวลงมามากแล้วเป็นว่าเขาต้องเชื่อจริงๆแม่งเขาไม่ยอมถ่อมตัวอย่างนี้แสดงว่าเขาต้องเชื่อในพระเจ้าของของชาวยิวหรือพระเยซูหรือพระบิดานั่นเองที่เขาเคยได้ยินมานะครับ พระเยซูมองตรงนี้แล้วก็มองข้ามมายาภาพมายานะครับไอ้เรื่องของการเป็นชาติการอะไรต่างๆซึ่งมันอาจจะเป็นเปลือกข้างนอก มันไม่สำคัญกับคุณค่าของความเป็นมนุษย์ นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันตรงนี้เนี่ยนะฮะอ่ะดูภาพต่อไป เพราะว่าทำให้เรานึกถึงเหตุการณ์จริงๆซึ่งก็เคยเกิดในประเทศไทยมาก่อน มันเคยเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกัน ยุคนั้นเรามีสงครามอินโดจีน ก็คือรบกับประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้แหละ อ่าแต่พอดีตอนนั้นน่ะฝรั่งเศสใช่ไหมอยู่ฝ่าย ที่ประเทศเพื่อนบ้านเราเพื่อที่จะยึดเอาดินแดนเราเหมือนกัน แล้ว ก็มีเหตุการณ์ทำนองเดียวกันมาหมั่นไส้คนในประเทศตัวเองที่เป็นคริสต์เพราะว่าศาสนาเดียวกันกับชาติศัตรูแค่นี้เลย แล้วก็มองตลอดเวลาว่าเขาจะต้องเข้าข้างชาติศัตรูแน่ๆเลยพวกนี้เป็นไส้ศึกอ่า ตอนคุณพ่อนิโคลัส <coughs> โดนใส่ร้ายเนี่ยใส่ร้ายได้ทุเรศมากๆเลยบอกว่าคุณพ่อนิโคลัสเนี่ยนำคนสวด พวกพวกคณะเลือดไทยซึ่งเป็นสายลับของรัฐบาลเนี่ยบอกว่าได้ยินเนี่ยบาทหลวงคาทอลิกคนเนี้ย ไปนำคนในวัดสวดว่าขอให้ฝรั่งเศสชนะด้วยเถิน บอกใครมันจะสวดปัญญาอ่อนขนาดนั้นนะ ซึ่งแบบ อ่ะรัฐบาลก็เชื่อใช่ไหมครับก็อย่างว่าพอการปลุกปั่นข้างชาติมันไปถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะเรื่องที่โง่โง่เราก็เชื่อเลยเพราะเราอยากจะเชื่ออย่างนั้น นะครับ และในยุคนั้นน่ะคิดดูว่าฆ่าเด็ก ฆ่าเด็กฆ่าผู้หญิงฆ่าซิสเตอร์ ฆ่าคนที่บริสุทธิ์ เพียงเพราะ ไปเหมือนกับว่าไปทำกับประเทศเพื่อนบ้านคนประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้เพราะอยู่ประเทศโน้นแม่งทำกับคนประเทศตัวเองนี่แหละทำร้ายกันเอง นะครับ เหตุการณ์แบบนี้มันก็ ใกล้ๆละเริ่มมีกลิ่นอายทำนองเดียวกันนะครับเราเป็นคริสตชนเราต้องยิ่งเท่าทันเรื่องพวกนี้เลยนะครับเรารักชาติเต็มที่ เรา สละชีพเพื่อชาติได้เหมือนทุกคน แต่เราเท่าทันสื่อเราเท่าทันนักการเมืองสมัยนั้นน่ะ เหตุการณ์ที่มันถูกปั่นน่ะเหมือนจะมาจากนักการเมืองเหมือนกัน จอมพลปพิบูลสงครามอ่ะหรือจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ปักปลุกปั่นเรื่องนี้เพื่อคะแนนนิยมตัวเองเหมือนกันเลย อยู่ๆก็ยุให้คนแบบทั้งประเทศต้องมาเป็นศาสนาเดียวกัน ตอนนั้นเขาถึงขั้นว่าอยากจะทำตัวเป็นพุทธศาสนูปถัมภกแทนในหลวงเลยด้วย อ่าเขาจะเอาศาสนามา support เขาก็ถึงปั่นเรื่องนี้ขึ้นมาให้คนเกลียดชาวคริสต์ตอนนั้นถ้าเราไปศึกษานะครับเขาไม่ได้ให้คนแค่เกลียดชาวคริสต์นะ แปลกพิบูลเนี่ยเขาถึงขั้นว่ายุให้คนยุให้ มุสลิมก็ต้องเปลี่ยนศาสนามาเป็นพุทธทั้งประเทศควรต้องถือศาสนาเดียวกันหมด ขงจื้อพระจีนอะไรโดนหมดเลยนะครับตอนนั้นจริงๆแล้วอะเพียงแต่ที่โดนรุนแรง ที่สุดก็คือศาสนาคริสต์คาทอลิกเพราะว่าผู้ที่มาแพร่ธรรมส่วนใหญ่เป็นมิชชันนารีส่วนหนึ่งเป็นชาวฝรั่งเศส ไม่ใช่ส่วนหนึ่งอะส่วนเยอะด้วยเป็นชาวฝรั่งเศส นะครับอย่างยกง่ายๆเลยโรงเรียนอัสสัมชัญอย่างเงี้ยอัสสัมชัญทั้งหมดอะฝรั่งเศสหมดนะครับโดนตอนนั้นมิชชันนารีโดนขับไล่ brother mother sister โดนไล่ออกไปหมดเลยนะครับ โดนหนักที่สุดเท่านั้นเองแต่จริงๆเขาทำกันหมด เห็นไหมว่ามันเป็นการเมืองอยู่ดีๆก็ทำให้คนในชาติเกลียดชังกันอยู่ดีๆก็ปลุกชาตินิยมขึ้นมาอยู่ดีๆก็สร้างสร้างศัตรูสร้างสร้างเรื่องอะไรต่างๆขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อตัวเองจะอยู่ในอำนาจนานๆนะครับเอาถึงแม้ว่าจะมีผมยกตัวอย่างเลยว่าแม้แต่สงครามจริง สงครามจริงอย่างอิสราเอลปาเลสไตน์ ถ้าใครรู้ก่อนหน้านี้เนทันยาฮูนะครับนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลคะแนนนิยมตกต่ำมาก เพราะก่อสงครามกับกาซา ซึ่งมันต้องจบละ ช่วยตัวประกันละอะไรละต้องจบละ ด้วยคะแนนนิยมตกต่ำไงครับก็ทำสงครามไปเรื่อยๆไม่เลิกจะได้ไม่ต้องลงไงเขาจะได้ไม่ต้องเลือกตั้งใหม่เขาเขายังอยู่ในสภาวะสงครามเขาต้องประกาศกฎอัยการศึกไปเรื่อยๆเป็นนายกไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเรามาดูกันว่าไอเหตุการณ์ขัดแย้งปลุกปั่นเหล่านี้มันเป็นสงครามจริงๆเป็นเรื่องจริงๆหรือว่าจริงๆมันเป็นละครการเมืองที่อาศัยเรื่องเหล่านี้นะครับมาหลอกใช้เรานะครับณวันนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่าเราอะคริสเตียนคาทอลิกเนี่ยเพียงแค่เรานึกถึงพระเยซูที่สิ่งสิ่งพระเยซูทำเนี่ยแป๊บเดียวเราก็สามารถเรียกเอาความรักความเมตตาในจิตใจเรากลับมาได้แล้วนะครับเราก็อย่าหลงเป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือว่าเหยื่อการเมืองนะครับในช่วงเวลานี้นะว่าขอพระเจ้าอวยพรเราให้อยู่ในสันติสุขแล้วก็ผ่านพ้นเหตุการณ์วิกฤตต่างๆไปได้โดยเร็วให้มีสันติภาพเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราโดยเร็วนะครับ